เฮ้ย นี่นักสเก็ตนี่หว่า น้องโทษนะคะ เรามีเมนูที่แบบอยากกินที่สุดในชีวิตไหม
Yes. Oh my god. I can speak only four four words. Ka kali, cow can kali, curry อยู่ไหน
คารีหมายถึง food ใช่
อ่า
ไหม
food food can curry.
food แกงกะหรี่
Yes yes.
เราชอบใหญ่หรือเล็ก
โอ้ชอบ big big ขอกะหรี่ใหญ่ๆ Yes.
ไหวนะ ไหว
Why อร่อย ชอบใหญ่ๆใหญ่ๆชอบ
เล็กๆไหม very famous in Thailand
แมนบอน่ะ
แม่นแม่นแม่นเราว่างไหม
โอเค I have time I have time.
เดี๋ยวเจ้พาไปกินสนใจไหม
Yes. Uh yeah I want it.
โอเค
อันสิได้ไปกินอีหลีติเอ้ย
อีหลี
โอเค
ถึงแล้วนะคะ เป็นไงคะกะหรี่ที่นี่ใหญ่มากแยบ
ว้าว Oh my god เต็มไปด้วยกะหรี่
กะหรี่น้องโค้ชจัดเลย
ผมเอาแกงกะหรี่เนื้อไซส์ แอล แอล ใส่หมูกรอบด้วยครับ อันนี้ของเรา
อุ้ยไม่ใช่ อันนี้ไซส์ M ของเรายังไม่ double L เราต้องออกเสียงยังไง
แล้วเราสั่งอะไรนะ L L
L
L
มาแล้วนะไซส์ L L ไหวไหม
โอ้ย สบาย กินผักกันนะ
กินผัก เดี๋ยวพี่กินเนื้อ
ประเดิมด้วยผักก่อน
เดี๋ยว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 รายการอาหารโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ต้องโชว์ก่อนค่ะหืมอร่อยอ่ะ
นี่นะครับ ง่ายๆนะ
โชว์ก่อนดิ
เออ
เน้นๆ
เออเราเป็นนักกีฬา เรากินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะมาก มันใช้พลังงานเยอะทั้งวันเนี่ย
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมง
เยอะมาก ผมซ้อมประมาณหกชั่วโมง
เป็นนักสเก็ตมาแล้วกี่ปีเนี่ย
เก้าปีครับ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเล่นตั้งแต่สิบสอง
ปีก็สิบเอ็ดสิบสองขวบทำไมเราถึงสนใจในกีฬาเนี้ย
ตอนนั้นแค่แบบผมเห็นเขาเล่นแล้วผมก็เลยไปขอ ก็เล่นไปเล่นมา ก็เก่งเองทีมชาติเลยเป็นไง
อืม เขาเรียกว่ามีของ
มันก็มีรุ่นพี่ที่เขาแบบเล่นมาก่อน คอยบอกคอยสอนเราว่าให้ทำยังไงแต่ช่วงแรกๆโดนแม่หวดด้วยกลับบ้านดึก
มากกว่าเก้าปีอะ แต่คุ้มนะคุ้มแล้ว
คุ้มมากเลย ขอบคุณไม้เรียวแม่มันนะ
อ่ะเจ๊แอบไปเห็นนะทำไมไปอยู่ใน เอ็ม วี พี่โฟแบงใช่เราไหม
ผมเอง ผมกับพี่บาสก็รู้จักกันแบบตั้งแต่เด็กแกก็ไปถ่าย
อ๋อ
เอ็ม วี ใหม่ชวนถ่ายก็เลยอาถ่าย มีคนจำได้นี่ถือว่าแบบดีใจมากนะ
ช่วงนี้คุณฮอตมาก
ร้อน
ร้อนใช่เขาเป็นนายแบบเลยนะ
ใช่ เอาจริงคนที่ผมเล่าให้ฟังเลยจริงแล้วผมอาจจะติดซีเกมแล้วช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่เขาเปิด
อะไร
cast แล้วผมเพิ่งรู้ข่าวเพื่อนก็โทรมาบอกสองจิตสองใจแล้วว่าเอาไงดีซีเกมก็สำคัญนางแบบนายแบบก็สำคัญ
เออ
ผมก็เลยแบบเออช่างแม่งซีเกมกูเอานี่แหละผมก็เลยขอโค้ชโค้ชก็เลยเอื่อมเพราะผมมีงานต้องถ่ายงานนู่นนี่นั่นเยอะเขาก็บอกเออแล้วแต่มึงอ่ะไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไป
อืม อืม จะว่าไง
cast ติดสามแบรนด์แต่ซีเกมไม่ติดเรียบร้อย ผมไม่เสียใจนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าในเมื่อเรื่องที่เราเลือกไปทำอ่ะมันก็คือสิ่งที่เราชอบเหมือนกันไม่มีอะไรต้องมานั่งเสียใจจับปลาสองมือไม่มีทางที่มันจะ
ก็
work
แล้วเราเคยจับปลาสองมือไหม
เคยนะ แต่ก่อนอยู่บ้านนอก
เราเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนหนองคายสำเนียง แอล เอ แมนบอนอ
มีน้องๆเขาเริ่มมาเป็น เอฟ ซี อยากจะให้โค้ชอะฝากกับน้องๆ ที่เขามีความฝันเหมือนกัน บางคนอาจจะแบบไม่กล้าลงมือทำ
จะบอกว่าการที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่มัน perfect สำหรับเราอะผมเองก่อนจะเก่งสเก็ตบอร์ดได้ ไม่ใช่ว่าผมเล่นอยู่ของตัวเองถึงจะเก่ง ผมก็เอาตัวเองเข้าไปหาคนที่เก่งกว่าเสพเขาส่วนเรื่องแฟชั่นเรื่องการแต่งตัว
อ่ะ
ผมก็ไม่ใช่ว่านึกอยากจะแต่งก็แต่งผมลองผิดลองถูกมาหลายแนวจนผมมาเจอ taste ที่ผมชอบ ผมก็เอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มนั้น เดี๋ยวนี้โซเชียลมันมันกว้าง เรารู้ได้เยอะมากๆง่ายนิดเดียวแค่เรา search คนที่อยากทำอะไรหรือชอบอะไร เอาตัวเองไปอยู่ณตรงนั้น
ค่ะ แล้วก็เราก็กินอันนี้ต่อให้หมด
ถูกต้องฮะ
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าน้องโคจะกินหมดไหมนะ
จัดไป